อยู่บ่ มาบ่ อู้ เต็มเลยพี่น้องครับ กบใหญ่ครับผม แม่นบ่ แม่น อู้ย มันกินปลาจนหมด สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วครับกับคลิป ใส่แยบดักกบ อันยาวๆ นี่บ่ดีปานใดพี่น้อง ปลาออกได้ แต่งจังใดก็งาเปิดคือเก่า เห็นบ่ครับ ออกได้หมด โอ้ สิได้ซื้อใหม่ครับ สิได้เอาถิ่มนะหมู่นี่ สามอัน แต่งจังใดครับ บีบจนว่า กบกับเข้ายากเลยครับ ถ้าเป็นจั่งซี้ ผมก็ปลาตายคือเก่า ใส่มันมีกลิ่นครับ ปลาตาย เรียก ใส่เลาะนำข้างห้วยครับมื้อนี้ หน้าหน้า ย่างเบิ่งแล้วล่ะว่าหั่น มุมนี้เป็นตาใส่น้ำ น้ำน้อยๆ พอดี แดดกะจ้าแฮง ยามมื้อเช้าหมอก น้ำกำลังข้อนๆ ครับพี่น้อง น้ำกำลังข้อน เหมาะกับการใส่แยบ หลังแรก เดี๋ยวไปใส่หน้าหนาลงไปพุ่น ไปใส่อยู่หม่องตงนำ หน้าว่าเห็นกบใหญ่มาเฝ้าตง มาเฝ้ากินปลาอยู่หน้าตง เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่ มื้อเช้าเดี๋ยวยามตงไปนำ ไปพี่น้องครับ ลุย เจ็ดอันคือเก่า แนวดักกบเฮา หลังสุดท้ายครับ น่าว่ามันมาหากินกบ กินปลาเพิ่นอยู่นี่แหละ กบ นี่ใส่ไว้นี่เลย ใส่ข้างๆเลาะ รอบเพิ่นนี่แหละ นี่ครับผมหลังสุดท้าย ยามไปแล้ว เช้านี่ พี่น้อง รอกบใหญ่มาเข้า มันอยู่แถวนี้แหละ ปกไว้จักหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายามรอบพร้อม ยามอันนี้พร้อม พอดีตัวนี้ หลังสุดท้ายครับผม หลังหนึ่งใส่อยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ อยู่ปากท่อ แล้วก็ใส่ไปพุ่น ยาวไปพุ่น สามสี่หลัง น้ำก็เต็มห้วยแล้วล่ะพี่น้อง คนก็ปล่อยออกจากไฮ่นาหลายแล้ว เมื่อย ไป เจอกันมื้อเช้าครับผม ทำมาลุ้นนำกัน เงียบหมาน วันที่ 2
สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปขาวไปหมดเลย หมอกลงหนาเลยครับมื้อนี้ อากาศเย็นๆ ครับ อีสานบ้านเฮา แต่ว่าบ่ทันหนาวเด้พี่น้อง เย็นๆ ซื่อๆ หมอกกำลังลงครับผม น้ำค้างก็ดีคักอยู่ดอก มา ได้เวลายามเงียบดักกบเฮาละ นี่หลังแรกอยู่มุมนี้ครับ ยังเกิดขึ้นบ่ มีกบบ่ มิดซีรีคักแท้ เอ้า มีหยัง เหยื่อเหลือคือเก่า โอ้ กบบ่ค่อยมีพี่น้อง มันจะถืกคัก ว่าถืก หลังนี่ น้ำมันขอน แสดงว่าบ่มีกบอีหลีอะ ไปครับผม ไปต่อ บรรยากาศดีครับพี่น้อง หมอกสวยงาม หลังหนึ่งอยู่นี่ แกนี่ เอ้กบไปใส่หมด มันมีกบพี่น้องปีนี้ เอ้ยอีหยังเต้น อีหยังเต้นจ้าจ้าอยู่ อีหยังเต้นครับผม กบส่วนตัว ดี แน่ มาแล้วครับแต้มแรกของเรา ตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ในการ หนึ่งแต้ม หาไม้ไปเรื่อยๆ ให้ทดสอบไม้ไปเรื่อยๆ หลังหนึ่งอยู่นี่ เต้นบ่ เหยื่อคือบ่เต้น ออกเบิดดิ เหยื่อออกเบิดแล้ววะพี่น้องนี่ แม่นอีหลี โอ้ยมันสิเข้าจังไดเนาะ เหยื่อออกได้เดี๋ยวปลาเข็งอยู่ตัวเดียว หลังหนึ่งอยู่นี่ ปลาสิบืนด้วยนี่ ไม่ปลาท่อเต็มเลยพี่น้อง โอ้ โอ้มีพี่น้องครับ โอ้ปลามันบืนลงมานี่ตัวนี้ นี่ห้อยปลาบืน ไอ้ยะกบไปใส่หมด ที่หลังไอ้ตัวเดียว กบหายากครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับเดี๋ยวไป มีแต่หมอกพี่น้อง สวยงาม นี่หลังหนึ่ง โอ้นิ่ง อุ้ยมีเสยพี่น้อง มีกบเสยครับแต่ว่านิ่งครับ นี่ ตัวงามเลยครับอุ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ เห็นไหม นี่ครับผม สวยเลยครับ ตัวใหญ่เลยล่ะนี่ แจ๋ว เฮ้ ได้สองแล้วคุ้มแล้ว ได้อ้อมแล้ว ได้มกแล้ว สองหลังครับอยู่ปากท่อ เดี๋ยวไปรุ่นกันครับ สวยๆเลยตัวนี้ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง เอ้าตรงไหมคือบ่มีปลา ตรงคือบ่มีปลา มิดซีดีจ้ะ อาจจะมาเอาปลาไปใส่แหบตัวมา ได้ไปปากท่อ นี่ครับ โอ้ยบ่มีกบหรอกพี่น้อง กบว่าหลายครับ ปีนี้ เดี๋ยวไปทางอื่นหมดแรงเปลี่ยนทางใหม่ ไปสองตัว แล้วสองสามตัวก็ พอและล่ะนี่หลังนี่อยุ่ใส่ กบใหญ่อยู่บ่ มาบ่อู้เต็มเลยพี่น้องครับ กบใหญ่ครับผม แม่นบ่ แม่น อู้ยมันกินปลาจนหมด พี่น้อง มึงเต็มรอบอ้ายาครับหน้าผมมา มันมาเข่าอันนี้ มันมาเฝ้าอัน ตรงนี่ก็กินปลาเบิ่งครับตัวนี้แหละคือ โดนนี่ดีครับผมนี่เรียบร้อย บักใหญ่ <laughs> โอ้รุ่นนี้ต้องมกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวออกมาเบิ่งให้เบิ่งชัดๆ เรียบร้อยครับผมตัวที่สามเฮา บักใหญ่เลยกบใหญ่ครับผม เดี๋ยวขอมึงอันนี้ก่อน มึงรอบก่อน โอ้ยปากบ่ลง ปากบ่ลงครับพี่น้อง ไม่พูดหลาย แต่ก็พอได้ไปใส่เงียบอยู่ บ่หลายครับ นี่น้อย เดี๋ยวขอจัดการก่อน โอ้ พอได้ไปเติมกันอยู่ดอกพี่น้องเอาไปใส่เบ็ดครับ โอ้เอาไปใส่แงบละ มัน10 ตัว เดี๋ยวไปเทเมืองครับชัดๆพี่น้อง ผลงานเขา ที่นี่เนี่ยบักใหญ่ละตัวนี้ แต่บักใหญ่ก็คุ้มแล้วครับผม ฮ่าฮ่า เอเรีย อาเนี่ย ตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปเทเมืองครับผม
อันนี้มีปัญหาขีด เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ ปลาเหลืออยู่ตัวเดียวก็รอ นี่ก็ไม่เข้า นี่ครับผม บักใหญ่ กินปลาจนหมดนะ กินปลาจนหมด ออกทางนี้ติ นะ อ้วน <coughs> ตัวหนึ่งครับ โอ้ย โดดตัวนี้ เอ้ย นี่อีกหนึ่งแต้มครับ ตัวใหญ่คือกัน สาม ครบแล้ว โอ้ ได้หมกครับ ได้หมก ได้หมกมื้อนี้ โอ้ กิน เบิ่งครับผม กินนั่น นั่นหลายจนว่าท้องสิแตก เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ รุ่นใหญ่ นี่ครับผม ผลงานเฮา สามแต้มครับ เดี๋ยวมื้อแลงไปทางใหม่ ย้ายหม่องไปเรื่อยๆ ปานกบ คือเขาว่าล่ะ ไปหาหม่องที่กบหลายๆ ใส่ ย้ายมั่วไปหมดละ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวย